ขับเร็วมากก็ไม่ได้นะ อันตราย ถนนอย่างนั้นลื่นดีจังฮะ ทะย่าน
ตกปล่อยๆทั้งคืนแน่ๆ
หืม
ตกปล่อยๆทั้งคืนแน่ๆเลย
อืม สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขับรถนะคะ จาก ดอนเมืองนะคะ ข้าม3จังหวัดนะคะ มีกรุงเทพ นนทบุรี แล้วก็ปทุมธานีนะคะ เพื่อไปส่ง นางแบบโบวี่นะคะ เสียงบานอ้วนชัดดีไหมจ๊ะ รัวหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ Facebook มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ ช่วงนี้อาจจะ ต้องฝากแฟนๆที่ดูประจำนะคะ ช่วยกันเป็นกระบอกเสียง นะคะ เวลาที่มี เห็นว่ามีไลฟ์สดอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบ ช่วยกันกดหัวใจกดไลค์กดว้าวหรือกดแชร์นะคะ ถ้าไม่ลำบากจนเกินไปนะ แต่ว่า สะดวกแชร์ก็แชร์นะคะ จะช่วยทางเพจนะคะ ให้กลับคืนมานะคะ อันนี้คือแฟนเพจขอมานะคะ ว่าให้ไลฟ์สดให้ดูหน่อย นะคะ จริงๆวันนี้ก็ฝนตกเนาะก็ ต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมนะคะ เราก็เลยออกมาก่อน 2 ทุ่มนะคะ ประมาณสัก5 นาทีนะคะ ไปด้วยจ้าได้เลยจ้า คุณก้อย แจ้งเตือนตลอดเลย โอ้ดีใจมากเลยค่ะ ใครที่ยังแจ้งเตือนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทางเพจดีใจมากๆนะคะ ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเรากำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ ยอดเพดานการมองเห็นค่อนข้างลดลงนะคะ เราก็ กำลัง เดินทาง นะคะ ระยะทางก็ไม่ไกลอ่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ <coughs> พนพร วันนี้ไม่ได้แวะซื้ออะไรนะคะ พอดีโบวี่เองเอาเงินในเก๊ยัง เองไปแวะมาแล้วเขาว่าไงมั่งพี่เขาอะฝากความคิดถึงด้วย
ฮะ
ได้เจอไหมคนขาย
เออบะหมี่เหรอ ก็
ไม่ใช่บะหมี่
อ๋ออันนี้
เพาะปลา
เขาบอกดูตลอดเลย
เอาเลย วันนี้เป็นคิวของกระเพาะปลานะคะเจ้า
ใช่
ฐานเพชรปทุม นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะอุ่นกระเพาะปลากินกันเดือดๆในหม้อ กระทะเอ้ย แค่คิดก็เฟียสแล้วว่ะ ลุงพริกป่นมายัง
ยัง
หนอ สวัสดีค่ะ วันนี้มีคิวรีวิว main course เป็น อะไรไปดูกันกระเพาะปลานั่นเองไม่เคยอุบอะไรได้อีโด กระเพาะปลานะคะแล้วก็ มีขนมเทียนแก้วนะคะ บ้านพิมพ์ใจแล้วก็ชา ออร์แกนิกนะคะเดี๋ยวรอดูได้เลยคืนนี้ ดิฉันจะกินแบบโรยพริกป่นนักๆ เอ๊ะวันนี้กินอะไรอ๋อวันนี้กินข้าวที่มิตซูนะคะ ปีใหม่คิดถึงพี่ก้อยคิดถึง กำลังเดินทางนะคะตอนนี้ยังอยู่นนทบุรีนะคะ ยังอยู่ในเขตนนทบุรีนะคะไปส่ง <coughs> โบวี่นะคะ ช่วงเคอร์ฟิวอะค่ะคุณลูกค้าบานอ้วนเนี่ย ก็เลยไปส่งโบวี่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเคอร์ฟิวนะคะทุกคน ยุ้ยจ้ายุ้ยจ้า ตอนนี้เราถึงแถวแถววัดโพทองบนนะคะ
อันนี้ด่าน แต่ยังไม่ตาม
ถึงด่านข้ามจังหวัดแล้วค่ะเนี่ยพอผ่านตรงนี้ปุ๊บอึ๊บกลายเป็นปทุมแล้วค่ะ
ปทุมแล้ว
อึ๊บ ปทุมจ้า
คำคลองแบบนี้คำคลองนี้
ข้ามคลองนี้แหละเป็นปทุมตอนนี้อยู่เขตปทุมธานีฝนตกจ้ะ ฝนตกปล่อยๆนะคะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่า มันไม่มีทินดอนนะคะไม่มีปรากฏการณ์กระเจิงแสงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองเห็นเนี่ยของ เขาเรียกอะไรนะทัศนวิสัยไม่ดีขึ้นไม่ดีเหมือนกับตอนฝนไม่ตกนะคะเพราะว่า มันไม่มีฝุ่นนะคะ ก็ต้องระมัดระวังจะเห็นว่าขับช้ามากนะคะ ด้วยความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ขับเร็วและอันตรายนะคะ เดินทางปลอดภัยโอเค ตอนนี้ เข้าเขตปทุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ น่าจะใช้เวลาไม่เกิน20นาทีนะคะจนถึงดอนเมืองจากตรงนี้เลยจริงไหมลุง
อือฮึ
จริงๆข้าม3จังหวัดก็จริงแต่ว่าไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ แม่ค้าบะหมี่ดูอยู่ก็อย่าน้อยใจนะจ๊ะของกินมันหลายหลาย หลายหลาย
อืมขายวันนี้ขาย
นี่ไงนี่ไงคนจอดกินบะหมี่นะคะเนี่ยข้างหน้านี่เลยร้านบะหมี่ที่เราแวะ
ใช่
นะคะ เขาขายดีเนาะ ราชาบะหมี่นะคะ ก็รักกันแหละ จ้า
ร้านโล่งๆนี้จะเปิดตลาดใหม่ ตลาดปทุมสง
ถ้าจะให้ดีต้องมีที่จอดเยอะๆเนาะตลาดเนี้ยแต่ตรงพูนทรัพย์ก็เลิศนะ ก็เลิศอยู่นะแต่สไตล์ตลาดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปเดินเหมือนแต่ก่อน เฮ้ยยังไม่ได้เอาเคสใหม่มาเลยอะไอ้นิวมันเปิดไปให้อะลืมเลย ซื้อเคสไว้ใน Shopee Lazada
สวยดี
จริงๆรองเท้าทรงที่เองใส่อะ อยู่ในสีดำก็น่าจะเท่นะ ใส่กับยีนไง เป็นแบบชิคๆ ไปสุพรรณจ้า ถ้าตรงไปไปสุพรรณนะตอนนี้เราอยู่บนถนน345แล้วนะคะทุกคนท่านใดนะคะที่ยังไม่รู้จักนะคะถนน345จะมุ่งตรงไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะบางบัวทองก่อน นะคะแล้วก็สุพรรณบุรี เนาะฮะ ตรงไหนวะไอ้โบถึงตรงนี้จะอันงงทุกที
ข้างหน้าจ้ะ
อ๋อนี่ไงกลับรถ
กลับรถ
ฝนตกครึมคำไปหมด กลับรถ ไปด้วยกันนะจ๊ะ ไลฟ์สดบานอ้วนกลายเป็นกล้องหน้ารถไปเลยจ้ะ ไปในตัวเลย คือฟิล์มค่อนข้างมืดนะคะก็เลยแบบ บานอ้วนก็ไม่กล้าขับเร็วมากนะคะ กลัวแบบว่าทัศนวิสัยไม่ดีเดี๋ยว การตัดสินใจแบบกระทันหันผิดพลาดนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใคร นะคะ กี่กิโลอ่ะไม่รู้อ่ะไม่เคยจับ GP ดู ตีว่า20ถึงไหม
ไม่รู้ไม่เคยค่ะ
ประมาณนะคะ20กิโลงี้ ตีนี่ตรงนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะเนี่ย
ใช่
กับรถริมน้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวให้ดูโบวี่ โอ้ยไม่เห็นว่ะมืด
ไม่เห็นมืด
มืดนะมืดมืดมืด มืดนะคะ ทุกคน รูมเมทเองถึงบ้านกี่โมง
3 ทุ่มพอดีเลยเจ๊
เองถึงก่อนนิด
ใช่จ้ะ อ่า
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เปียกฝน มีรถใครไหม จอดรถบาดเสียว
อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ถอยไป
อย่างเงี้ยเหรอแล้วถอยเอาอะเนาะ
ถอยเอาตรงนี้
ง่ายกว่า
เออ
ไม่เจ๊ไม่ต้องถอยเจ๊ขับออกนู่นเลยก็ได้
ได้ เอออ่ะโอเค
โอเคเจ๊ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ลงนี่เหรอ
ค่ะ
ลงนี่หรือ
วิ่งเอาจะเปียกไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
ไอโบโอ้โหหอบหิ้วของกิน ลงละเรียบร้อยโบวี่สีสมรอมรเวียนพิง ไปกันค่ะทุกคนไปต่อ ส่งโบวี่ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โบวี่ถึงบ้านแล้วถึงบ้านเลยกึกจึก นะคะ อือหือ เราเสร็จภารกิจ ก็ต่อเมื่อถึงบ้านดอนเมืองจ้า ตอนนี้ อ่าฮะ ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่าถนนมันค่อนข้างลื่นนะคะ ทุกคน ก็ไม่ได้ไกลมากเธอ คือจังหวัด ปทุมนนท์เนี่ยมันเป็นจังหวัดที่แบบ มันก็จะมีติ่งตรงจุดที่มันแบบเชื่อมต่อกันอะไรเงี้ย <coughs> ก็เนี่ยเดี๋ยวจับเวลาดูสิเธอลองจับเวลาดูสิ ไม่ได้ไกลขนาดนั้นตรงเนี้ย ปทุมธานี รถจะเยอะนิดนึงนะคะถ้าไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ เพราะว่าเป็นช่วงที่ใครๆก็กำลังเร่งกลับบ้านกัน นะจ๊ะ ส่งกำลังใจ โอ้โห ชื่นใจแท้ ไอ้ตุ๊กมันจะปิดบ้านไปแล้วมั้งเนี่ยจะแวะเอากางเกงยีนดีไหมหรือปล่อยไว้งั้นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเอาเนาะ
แล้วแต่ดูเวลาว่าเหลือเท่าไหร่
ยีนที่ใส่ทั้งวันวันเนี้ย หนูใส่กางเกงยีนตัวนี้ยีนไลฟ์สดมาเนี่ย ไม่เลยหรอกเปลี่ยนกันบ้าง เดี๋ยวค่อยเอามาซักเดี๋ยวค่อยไปเก็บมาซัก เพราะกะจะเอาตัวนี้มาซักอยู่แล้ว ไม่เลยเวลานะจ๊ะ เพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในเวลาจ้ะ ไม่ได้นอกเวลา ไม่น่าจะโดนด่านโดนจับอะไร นะจ๊ะ ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะกวาง คือแบบประมาณสัก20 นาทีไป ครึ่งชั่วโมงไป ในความรู้สึกนะ ตอนนี้ก็เนี่ย จะถึง ไม่ใช่จะถึงดิ เนี่ยแป๊บเดียวก็ออกแล้วเนี่ย นะ มันทะลุหากันมันมีทางลัดอยู่ น้ำเห็นน้ำจองสินค้าหลายอย่างน้ำแวะมาเอาที่บ้านเอานะลูก ใช้วิธีโอนเงินก็ได้นะหนูโอนเข้าบัญชีบริษัท แล้วหนูก็วิ่งมาเอาของให้พี่แอนพี่ต้นเขาเก็บของไว้ให้ จะได้ลดการสัมผัส ไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนี่ย แกงจืดหน่อไม้อยู่ไหนอะลุง
ไปบ้านแล้ว
โอเค แต่คืนนี้ขอกินกระเพาะปลาก่อน เดี๋ยววันนี้มีเรียนคลาสหนึ่ง จูนเองดูอยู่ใช่ไหมเนี่ย เห็นจูนแวบๆ เองเริ่มเข้าคลาสยังเนี่ย เจ๊เพิ่งจะโมดูลที่4หรือเปล่าวะ จะได้แบบจะได้เอาไว้ดิวกัน เวิร์กช็อป เดี๋ยวลองมาทำแล้วลอง มา discuss กันเองไง เพราะว่าเราตามไม่ทันไลฟ์สดของ โค้ชแน่นอน เผื่อแบบ เอ้ย นั่งคุยกันสักคำสองคำหรือ ลองเวิร์กช็อปไปด้วยกันพร้อมๆกันเงี้ย น่าจะ work ว่ะ งานคุยเรื่องส่วนตัวก็มา เวลาทุกนาทีมีความหมายนะคะทุกคน บานอ้วนอยาก เป้าหมายที่อยากได้ให้ชีวิตตัวเองตอนนี้ก็คือการ priority งานได้ดีอะไรเงี้ย อีกอันหนึ่งอ่ะคือเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ อยากให้ตัวเองมีประสิทธิภาพมากกว่านี้คือการรู้จัก priority งานได้ดีอะไรเงี้ย คือการแบบ รู้จักจัดลำดับความสำคัญของ สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันได้ดีอะนั่นแหละ ถ้าทำได้นะ จะดีใจมากให้กับตัวเอง เพราะมันจะมีโมเมนต์บางทีเราแบบ ช่วงแบบแก็บเยอะมากอะบางทีแบบ ตื่นมาแล้วยังนอนตาลอยหรือไม่ก็อาจจะคว้ามือถือมาเล่นเยอะเกินไปอะไรเงี้ย บางทีไม่ค่อยแบบมีความรู้สึกว่า วันหนึ่งวันหนึ่งมันผ่านไปเร็วอะแล้วมันยังทำอะไรไม่ทันเลยอะ ใครเป็นบ้างไหม คุยเรื่องแบบนี้เครียดๆอย่างงี้พี่ๆคุยได้ไหม <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะไปอุ่นกระเพาะปลาแล้วกิน กระเพาะปลาที่ชอบอ่ะคือกระเพาะปลาที่เป็นกระเพาะปลาบ้านนอกไหม ไม่ชอบกระเพาะปลาน้ำแดง มันกัดแล้วไม่เจอหน่อไม้เวลากินหน่อไม้แล้วมันกรวบกราบกรวบกราบมันมีความสุข อยากแบบกินหน่อไม้อะไรเงี้ย แอบกินบ่อยเหมือนกันนะช่วงเนี้ยจริงๆ เพียวรีนมันสูงนะคะกินมากไม่ดีนะ เพียวรีนใช่ไหมเขาเรียกเพียวรีนปะ เพียวรีนเนาะ พวกหน่อไม้นะ มันทำให้เกิดแบบพวกกรดยูริกนะคะ เวลาที่มันมี แบบ เวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วอ่ะมันทำให้ มันมีสารที่มันเกิดจากการปฏิกิริยาเคมีให้เกิดแบบ กรดยูริกเงี้ยแล้วมันทำให้เกิดเกาต์ไงทุกคน ทั้งนั้นเนี่ยแม่งเป็นคนอ้วนทุกวันนี้เนี่ยเพราะความไม่สมดุลของไลฟ์สไตล์ของ พฤติกรรมของเราเองอะนะโทษใครก็ไม่ได้ พูดแล้วก็หิวอ่ะฮะเอ้ยรู้ทุกอย่าง เหมือนพี่ด้าโพสแม่งโคตรโดนใจเลย กดไลค์นะแต่ไม่ทันได้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวไปหาก็จะไปแชร์ซะหน่อยกูเป็นคนที่รู้ทุกอย่างว่าผอมแล้วทำยังไงแต่กูไม่ทำ <laughs> โคตรฟินเลยอ่านแล้วแบบอุ๊ย <laughs> แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนยังไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟัง วันนี้ได้เจอพี่เชฟบุ๊กตัวจริงด้วยนะคะ โดยบังเอิญจ้า ได้เจอพี่เชฟบุ๊กนะคะ ที่ พี่เชฟบุ๊กเนี่ย คือพิธีกรรายการช่องไทย PBS นะคะ เป็นเชฟแล้วก็เป็นพิธีกรที่แบบ สไตล์ cozy อบอุ่นเว้ย เวลาแบบแกจัดรายการเนี้ยที่มีไข่ดาวไข่ดาวไข่ตุ๋นหน้า ไปเจอตัวจริงเขาขับรถไปซื้อผัก แล้วพี่เขายืนซื้อผักอยู่ นี่ก็ไม่เห็นหรอก เห็นมองแต่ผัวน่ะ ผัวจะไปซื้อผัก ก็บอกผัวเอาต้นหอมผักชีนะคะกระหล่ำมาเผื่อไว้ทำมงมาม่าอะไรก็ติดบ้านไว้หน่อยๆ นะคะ ทีนี้เอ้าอะไรเงี้ยมีคนมาเอ้าใส่เราก็ตาเรามองแต่สามีเนาะเอ้าเงี้ยพอเอ้าปุ๊บเราหันไปมองเอ้าขยี้ตาอ๋อนี่พี่บุ๊กนี่นาอะไรเงี้ยพี่เชฟบุ๊กก็เลยว่าร้านกาแฟพี่เขาอยู่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลย
ก็จำเสียงได้ก็เลยหันไปมอง
ฮะ เขาจำเสียงพันบานอ้วนได้เหรอ
อืม
เฮ้ยแล้วแบบผู้คนอะคือแบบใส่แมสกันหมดไงนึกออกปะคือไม่เคยเจอตัวจริงเลยแต่ว่าเป็นเพื่อนเฟซกันมานานก็ติดตามนะคะ
เสียงคุ้นๆก็หรอก
พี่เขาก็แบบถ้าใครยังไม่ได้ตามเดี๋ยวบันอ้วนจะแชร์ให้นะ ก็จะแบบทำกับข้าวโชว์สูตรนู่นนั่นนี่พาไปเที่ยวทำรายการแบบติดตามไปดูเมนูหรือไปดูแบบอะไรอย่างเงี้ยรายการเขาอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาก็ ดูเพลินดีเหมือนกัน นะคะ มีความสบายใจ ส่งเสริมกันไป นะคะเวลาเจอคนหรือเจอผู้คนเงี้ยแล้วได้รับพลังบวกนะคะได้รอยยิ้มได้มิตรภาพเงี้ยก็ชื่นใจดีนะทุกคน พูดถึงอะ คนเราอะ อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ ไฟก็ยังดูสูงอยู่นะลุง
อืม
มันเป็นอย่างนี้เองละมั้ง แต่เราแค่คิดไปเองอะก็ไม่เห็นเขาตบไฟใส่นะ
มันดำลงแล้วมาขวานสูงกว่านี้
จริงเหรอ โอเค เราขับรถช้ามากนะทุกคน ไม่กล้าขับเร็วนะคะกลัวเสียหลักเพราะว่าถนนแบบลื่นฉ่ำๆเลยนะถนนมันฉ่ำอ่ะ มันไม่ใช่แบบ มันเหมือน depression นะมันฉ่ำๆเปียกๆไปหมดเลยอ่ะ คือถ้าเบรกนี่สไลด์อ่ะ ต้องระวังเลยอ่ะ ก็เลยประคองรถช้าๆนะคะทุกคน ไม่ได้ให้ดูทางนะถนนฉ่ำมาก ดูหน้าบานอ้วนไปก็แล้วกัน นะคะเดี๋ยวพี่ๆจะกังวลกับเส้นทางนะ แต่บานอ้วนก็ขับด้วยความระมัดระวังเอานะ ใครที่กลัวจะไม่ทันไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้เราแบบทันอยู่แล้วนะ ถึงไหนแล้วเหรอถึงคลองประปาถึง
กรุงเทพแล้ว
กรุงเทพแล้วนี่ ถึงบ้านเราแล้ว ถ้าอีกหน่อยบ้านเราอยู่ตรงนี้เนาะลุงเนาะ แต่ก็จะหาซื้อของกินจุกจิกยากนะถ้าอยู่ตรงเนี้ย หรือว่าไงวะก็สั่งแอปอยู่ดีอะเราก็ไม่ออกไปซื้ออยู่ดีกันเนาะ ติดไฟแดงแล้วหน้าวัดพุทธแล้ว อ๋อ อย่างนี้นะคะ จะเล่าให้ฟัง ช่วงโควิดเนี่ย เป็นช่วงที่ เขาให้เลิกให้ เขาจำกัดเวลาอยู่ที่แค่ 3 ทุ่ม นะคะ แล้วทีนี้ของเราก็เลยต้องเลิก 2 ทุ่มนะคะ เพื่อที่ว่า 1 ชั่วโมงสำหรับ ลูกน้องเนี่ยได้เลิกงานแล้วอาจจะไปพักผ่อนแวะซื้อข้าวซื้ออะไร ก่อนเข้าบ้านนะคะ ทีนี้ คนอื่นเนี่ย พนักงานทุกคนมันอ้วนรับอยู่ในพื้นที่หมดเลย รัศมีไม่เกิน 3 กิโลเมตรนะคะ พนักงานของเรายกเว้นโบวี่ค่ะ โบวี่อยู่แถวซ่อมสร้าง แถว ตีนสะพานปทุม นะคะ แถวแถวฐานเพชรปทุมอ่ะ นั่นแหละบ้านโบวี่อยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้เป็นช่วงเวลาที่แฟนโบวี่มารับไม่ได้จริงๆ เพราะแฟนโบวี่ก็วิ่งงานอยู่นะคะ ก็ต้องเร่งกลับบ้านเหมือนกัน ก็ไม่สามารถโฉบมารับโบวี่ได้นะคะ บานอ้วนก็เลย อาสานะคะ มาส่งในช่วงเคอร์ฟิวแบบนี้ทุกวันนะคะ ไปก่อนนะคะ เพราะว่าทันค่ะ มีเวลา1 ชั่วโมงก็ใช้เวลาเนี้ยประมาณเนี้ย เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราออกมาเนี่ย นะคะ เนี่ย สองทุ่มยี่สิบห้า เนี่ย ก็ใช้เวลายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยไปกลับอ่ะ ใช่ไหม นี่จะถึงบ้านแล้วนะเนี่ย ทุกคนก็เลยขับช้าๆ ส่วนใหญ่อย่างก่อนหน้านี้ที่มันอาจจะหมิ่นเมวันนี้เป็นวันที่4หรือวันที่5วะ วันที่4ป่ะ เพราะว่าเราแวะซื้อข้าวมันก็เลยช้า แต่ก็ยังไม่มีเลยเวลานะ กี่กิโลไปบ้านโบวี่ ตีว่า20ไหม10 กว่ากิโลไหมประมาณนั้นนะคะ ไม่ไกลมาก ดอนเมืองเนี่ย เป็นเขตในกรุงเทพมหานครก็จริง แต่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นชายแดน ให้จังหวัดปทุมและนนทบุรีนะคะ เป็นกรุงเทพตอนบนนะคะ ที่ติดต่อกับปทุมธานี และนนทบุรีนะคะ เหมือนอย่าง เราไปกินก๋วยเตี๋ยวนาวงเนี้ยมันก็รู้สึกว่ามันแถวแถวดอนเมืองนี่เอง แต่มันไม่ใช่ดอนเมืองค่ะ มันเป็น ก๋วยเตี๋ยวไอเนี้ยก๋วยเตี๋ยวคาเกียแต่มันคือปทุมเว้ย นึกออกไหมมันเป็นชายแดนนะคะ ก็เลยไม่ไกลมากเท่าไหร่ ตรงดอนเมืองที่เราอยู่เนี่ย อยู่ใกล้สนามบิน ยุ้ยจ้า ยุ้ยจ้า เราชอบดอนเมือง เพราะว่าดอนเมืองเป็นจุดที่แบบว่า เป็นจุดที่เดินทางง่ายนะคะ เดินทางไปปทุมไปสุพรรณ ไปนนท์ขึ้นทางด่วนก็ง่าย นะคะขึ้นโทเวก็ง่ายอยู่ใกล้สนามบินถ้าเกิดใครเป็นแบบ สมัยก่อนอะถ้าเป็นคนแบบบินในประเทศหรือ อะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกมากเลยนะคะทุกคน บ้านอยู่ใกล้สนามบินใกล้สถานีรถไฟล่าสุดมีสถานีรถไฟฟ้าด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ใกล้แบบว่า จุดอะไรหลายๆอย่างนะคะเดินทางง่าย นะคะ <coughs> ดอนเมืองเนี่ยก็เลยรู้สึกสะดวกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจริญนะคะรถเริ่มเยอะมาก คนมาอยู่กันเยอะมากนะคะ แออัด แต่ก็เลือกอยู่ดอนเมืองไปแล้ว ซื้อที่ซื้อทาง ซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่นี่แล้วอ่ะ ก็ต้องอยู่ดอนเมืองนี่แหละ เบื่อกันไหมเนี่ยฉันก็เล่าของฉันไปเรื่อยเลยฉันคุยเลยได้ฉันก็พูดของฉันไป วันเกิดปีนี้จะเป็นยังไงเนาะ ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เลยคิดถึงวะ ไม่ได้โทรคุยกับยายดมเลยยายดมหาว่าประชด ยายดมดูอยู่ปะเนี่ย พี่เห็นในไลน์กลุ่มปะ แม่หาว่าประชดอะไรหรือเปล่าเนี่ยโมโหอะไรหรือเปล่าวะ โอ้เปล่าแต่ไม่มีเวลาคุยไงได้แต่หัวเราะ <laughs> กวนตีนแม่ <laughs> เดี๋ยวโทรไปคุยซะหน่อย พอดีแม่ขอตังค่ะแล้วทีนี้ นั่นแหละ เหมือนกวนตีนอะแต่ไม่ได้กวนตีน แต่ไม่มีเวลาคุยอะเหมือนไม่มีเวลาใช้คำพูดอะโทรก็ไม่ ว่าจะโทรก็เลยไม่ได้โทรเลยลืม ตะลุด เดี๋ยวโทรคุยสักหน่อยก่อน แม่จ้าง300 บาท ให้คนไปรับยาแทนเดี๋ยวนี้มีระบบจ้างด้วยนะรับจ้างไปเอายา รับจ้างไปรับยาแทนอย่างเงี้ย
มันไม่ให้ไลน์แมนมาส่ง อืม
พ่อกับแม่เนาะ โอ้คันปลูกอ้อยหน้าบ้านเลิศแท้ สุดยอด ปลูกกล้วยปลูกอ้อย ถึงแล้วทุกคน ไม่ได้ผ่านบริษัทเลยอะลืมว่าไม่ต้องเอาค่อยว่ากันพรุ่งนี้ <coughs> ยังไม่ได้นี่เลยว่ะยังไม่ได้เข้าไปสอบออนไลน์ไปเรียนออนไลน์อะไรเลยเนี่ยเลย ใบขับขี่หมดอายุเนี่ย <coughs> กองกลางคือโฟมากะโตะเลกะโตะเลกะโตะ ก็คือโฟมากะโตะเลกะโตะเลกะโตะโอ้ย พี่นุ้ยคิดถึง โอ้โหนึกว่าลืมน้องไปแล้วนึกว่าแบบเลิกติดตามอีเจบานแล้วอะไรเงี้ย นึกว่าลืมน้องบานคนนี้ไปเสียแล้ว อย่าทอดทิ้งน้อง กลางคือโฟมากะโตะเลกะโตะเลกะโตะ กลางคือโฟมากะโตะเลกะโตะเฮ้ยแบตเตอรี่เหลือ 18% ว่ะแล้วเราจะไลฟ์สด EP ต่อไปยังไงวะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไป speed charge กันแล้วก็รอให้ได้สัก 60% แล้วเดี๋ยวบานอ้วนมาไลฟ์ใหม่แบบ เดี๋ยวจะเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมนะถ้างั้นขอปิดไลฟ์เลยแล้วกันนะคะรักนะจ๊ะคิดถึงมากๆเหมือนกันค่ะ